พิมจะชิมชีสอันนี้นะคะทุกคนค่ะ อืม <laughs> กลิ่นแรงมาก
Sevmedim.
ฉุน
Why you don't like?
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ พอดีพิมพ์กับพี่เอโร จะพาเพื่อนๆไปร้านชีสนะคะ ก็คือต้องไปอ่ะหิมะตกก็ต้องไปนะคะทุกคน คือชีสมันหมดอาหารเช้านะคะ ก็เลยจะเดินไปซื้อท่ามกลางหิมะนี่แหละค่ะทุกคน พิมพ์ก็เลยพาเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกัน โอเค let's go
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ let's go ไปไป มา I ถือเอง I ถือ darling you มา มา ตามเมียมา เดินตามเมียหมาไม่กัดนะคะที่รัก เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดวะซันอุ้ยหนุ่มๆออกมาเล่นหิมะด้วยอืม I love you snow พากันออกมาร้านค้านะคะเนี่ย มาอายุสเบียนะคะ ของกินเกลี้ยงตู้นะคะ ก็ต้องเดิน ทอทอทอหิมะออกมานะคะ ทุกคนค่ะ ตกแรงน่าดู เด็กๆออกมาเล่นหิมะกัน สนุกสนาน
Yasin sen misin tanıyamadım? İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Allah iyilik versin. Görüşürüz.
มนุษย์น้ำ แข็ง
Bak make, make video here gel. Gel gel.
โอ้ยแปลงผัก มีแต่สโนว์ค่ะ <laughs> มี หิมะ
Gel böyle.
อู้ดูสินะ ผักคะน้า เป็นร้านนี้นะคะทุกคนนะคะ ร้านชีสกับร้านนมสดนะคะ เดี๋ยวพิมพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ร้านนี้แหละนะคะ ทุกคนเข้ามาค่ะ
Biliyor da.
นี่นะคะเข้ามาแล้วกลิ่นกลิ่นมันแรงมากนะคะทุกคนค่ะ
Aa, tanıyamadık seni.
นี่นะคะ เดี๋ยวพิมจะ
Baby,
พาเพื่อนๆไปชิม
you know she?
มีสุจุกด้วยนะคะ สุจุกเนื้อ เป็นไส้กรอกเนื้ออาหารเช้า นี่เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะทุกคน นี่น้ำผึ้ง darling
Honey.
อ๋อนี่ original นะคะทุกคนค่ะ
Yes.
อือฮึ
Şöyle alalım.
I don't know which is you have to recommend me. ชีสอาหารเช้า Darling, this one อันนี้เหนียวไหม
Cheese, cheese. Evet, yes.
Pizza Hut possible อันนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นเนื้อแห้งเนื้อแผ่นนะคะ กินสดๆได้เลย
Meat, dry meat.
อ่า หรือใครจะไปใส่เป็นกับไข่อาหารเช้าก็ได้นะคะทุกคน ร้านนี้คือพิมชอบกินนะ มันเป็นแบบเหมือนขึ้นราแล้วกลิ่นแรงมากเลย
I think cheese.
ชีส Anne love it.
Evet.
Smell not good. แล้วทีนี้ I wanna taste. อุ้ย I I think this one ชอบดูสิ I like อ๋อ soft พิมจะชิมนะคะทุกคน Darling, look. Then I will say yeah. พิมจะชิมชีสอันนี้นะคะทุกคนค่ะ
Test.
อืม <laughs> กลิ่นแรงมาก
Sevmedim mi?
ฉุน
Why you don't like?
แต่นุ่มเลย Aşkım you taste.
No, no, I don't want. I know.
Aşkım dediğini an.
Bak beya diyor ya. Bizden oldu artık.
อันนี้อะไรอ่ะโยเกิร์ต
Yogurt.
อ๋อโยเกิร์ตรสธรรมชาติ
İster misin yogurt da alalım? Yok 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 öyle değil.
No, I smell.
Tamam.
อ่ะ
Kokluyor.
อันนี้ก็ชีสใช่ไหมที่รัก พิมชอบอันนี้นะคะ แห้งๆกรอบๆอ่า
Test.
Taste
Test.
Too จอก
Tuz. Tamam.
อันนี้นะคะ ต่อไป First one good then last one นะคะจากก้อนนี้นะคะ ถึงมันจะเค็มแต่ มันก็
Tamam al onu. Alalım onu.
เค็มน้อยกว่าอันนี้นะคะ
Hangisi?
เส้น
Nonna.
อันนี้เหนียวเหนียวใช่ไหมเนี่ย
Ver bekleyelim.
ที่ร้านน้ำผึ้ง
Okay.
Süt alacaktım ama yirmi lira
Honey babe.
aldım.
Honey.
Original เนี่ย
Yes. Aha.
เต็มเลยค่ะเนี่ย
Ne?
ราคาไม่แพงเลยนะคะ Ne kadar bu ne kadar?
Odası ara, o istediğin dövmeyi yaparsın. Güvenli rengi alır.
Bu ne kadar?
Tamam alacağım bilmiyorum. I don't know.
Eğer derse gitmişsen her şeyi yaparsın.
Bak olive.
นี่เป็นมะกอกนะคะ
Bak olive.
เดี๋ยวพิมพ์จะชิมให้ดู Taste possible.
Nasıl?
อ่ะ อืมใช่ได้ Bakayım this one.
Sıkıntı yok. Süt aldım. Süt kızım her gün içiyorsun ya.
แตกต่างกันยังไงวะ
Abla yabancı de çok meraklı olmuş.
แต่ที่บ้านทำมาเยอะแล้วนะคะทุกคนมะกอกดองอาหารเช้าอาณาจักรแยมพริกดอง
Hayır işte. Gel.
Bir şey olmaz, soğuk
Çok güzel değil mi? Super Shop. Değil mi?
อืม
Bak domates. You know? Domates sos.
เอ่อบิ
Annem oraya.
Biber var mı?
Biber mi?
It's with a tomatoes.
Evet.
อันนี้เป็นพริกนะคะ ที่บอเผ็ดเขานี่ไม่ได้เผ็ดพิมพ์เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นพริกเหมือนกันนะคะ อาหารเช้า ใส่ทากับขนมปังนะคะอือฮึ
Kim o?
<laughs> Abi kameraman gibi artık.
ชิมมาทุกอย่างค่ะ
Ne yapayım abi?
อืม
Çok acı gelecek şimdi.
Yok, ona acı gelmez.
Aha.
Thailand love acı.
Çok seviyor onlar acıyı. O inanılmaz seviyorlar.
Aa.
Bu güzel.
Tatlı olanı ben.
Tatlı mı?
<laughs>
Ondan
Because this one too much.
küçük bir kaplar var ya sizde, onları doldurabilir misiniz? Şundan.
Bu bu çok tuz var.
Tuzlu.
Tuzlu mu? Anladım. Ay, yavaş yavaş çözüyor.
Tamam. Aynen.
Hangisinden vereyim şimdi? Ondan mı?
Which one baby? Which one you want?
Last one.
Tamam.
Şu kaplar yeterli mi?
Okay, enough.
อ่ะ This one big, this one possible?
No, no.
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 อันนี้เป็นพวกถั่วนะคะทุกคน เป็นพวกถั่วfındık กินกับอาหารเช้านะคะดาริ่งมาดูใกล้ๆfındık
O fıstık. Fıstık krema. Evet.
Tatlı mı?
Test, I don't know.
Tadına bakabilir
ชิมแม่งทุกอย่างนะพี่น้องค่ะกินมันทุกอย่างอืมเอาgüzel อันนี้คือถังนมสด
İstiyor musun? İstiyor musun?
ฮะ
İstiyor musun?
อ่ะ
Krema. Tamam.
อ่ะ
Ah.
เอามาไป take photo.
Yes.
พี่อยู่
Biraz
Small one baby, small one.
Çekim yaptım hocam.
Tamam.
Çekimim bir aradan sıkışıyor öyle. Tamam. Allah'tan maskemiz var.
มาอาสกิมบุ๊ลืมหน้ากากพี่น้องจ้า
Siz burada mısınız?
เดี๋ยวลาไปแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะลากันไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี ลากันไปแล้วนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ พอดีเมื่อกี้ซื้อของในร้านชีสก็เจอ เอฟ ซี นะคะ <laughs> ก็เลยวิดีโอตัดไปยังไงไม่รู้ค่ะ ดูสิหิมะยังหล่นอยู่เลยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Iceman <laughs> โอ้ เปียกหมดแย้วที่รัก
Ya, soğuk.